The Dark Knight Rises เป็นภาพยนตร์ปิดไตรภาคแบทแมนฉบับคริสโตเฟอร์โนแลนที่เรียกได้ว่ามีกระแสในตอนที่ออกฉายสูงมากๆ เนื่องจากในภาคก่อนหน้า ตัวภาพยนตร์ได้สร้างคุณภาพที่สูงในระดับ masterpiece เอาไว้ แถมในภาค The Dark Knight Rises นี้เอง วายร้ายคนใหม่ที่ปรากฏตัวออกมาสู้กับแบทแมนก็ยังเป็นเบน วายร้ายที่ใครก็ไม่คิดว่าผู้กำกับจะเลือกมาใช้เลยด้วยซ้ำนี่จึงเป็นภาคบทสรุปปิดตำนานที่เต็มไปด้วยความคาดหวังอันสูงลิบและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์ The Dark Knight Rises จากปี 2012 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ Killer Croc แน่นอนว่าภาพยนตร์แบทแมนในฉบับของโนแลนจะเน้นความสมจริงเป็นหลัก และพยายามเลี่ยงการเลือกวายร้ายที่ดูเหนือจริง จนไม่สามารถเอามาดัดแปลงเป็นแบบคนแสดงได้ออกไปให้มากที่สุด Killer Croc วายร้ายหน้าจระเข้จึงถูกตัดออกไปแบบไม่ต้องถามหาเหตุผลเลยทันที แต่เรื่องราวของเขาก็จะถูกนำมาล้อเลียนแบบอ้อมๆในภาพยนตร์ถึง2ครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกจะปรากฏออกมาในตอนที่บรูซเวนกำลังค้นหาข้อมูลของเซลีนาคลายจนได้พบกับข่าวจระเข้ในท่อระบายน้ำส่วนครั้งที่2จะปรากฏออกมาในฉากสนทนาที่จอห์นเบลกเดินทางไปหาบรูซเวนเพื่อพูดถึงเรื่องราวที่จิมกอร์ดอนถูกเบนทำร้ายในท่อระบายน้ำใต้เมือง โดยเขาจะพูดถึงจระเข้ยักษ์ขึ้นมาอีกรอบเพื่อประชดประชันตำรวจกอตแทมที่ไม่เชื่ออะไรจิมกอร์ดอนเลย
They asked me if he saw any giant alligators. He needs you.
เคลเฟส วายร้ายหน้าโคลนจาก comic อย่างเคลเฟสก็เป็นวายร้ายอีกตัวหนึ่งที่ภาพยนตร์อ้างอิงถึง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาก็ตาม โดยการอ้างอิงนั้นจะโผล่มาผ่านชื่อของจอห์นแดกเกตซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ดูแลบริษัทแดกเกตอินดัสทรีโดยชื่อนี้ก็จะไปคล้ายกับโรแลนด์แดกเกตใน Batman The Animated Series ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างตัวละครเคลเฟสขึ้นมา แว่นตาของแคทวูแมน หนึ่งในเรื่องที่น่าจะยากมากที่สุดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คือการพยายามปรับแต่งให้แคทวูแมนในเรื่อง ดูออกมาสมจริง ในแง่ของการแต่งกาย ที่ทีมงานพยายามจะหาทางแก้ไข ไม่ให้หูแมวอันเป็นเอกลักษณ์จาก comic ของเธอ ดูกลายเป็นแค่เครื่องประดับที่ใช้งานอะไรไม่ได้เลย พวกเขาจึงแก้ไขปัญหาด้วยการออกแบบให้แว่นของแคทวูแมนมีสัญลักษณ์เป็นหูแมวเวลาที่ถูกพับอยู่ การออกแบบนี้จึงกลมกลืนมากๆ จนเราไม่ได้รู้สึกติดขัดเลยแม้แต่นิด
About the whole no guns thing. I'm not sure I feel as strongly about it as you do.
โลโก้น้ำแข็ง สัญลักษณ์ค้างคาวที่ปรากฏออกมาในตอนแรกสุดของฉากเปิดภาพยนตร์ จะถูกนำเสนอออกมาผ่านการใช้น้ำแข็ง เพื่อเป็นการบอกใบ้ถึงความท้าทายที่แบทแมนจะต้องเจอในภาพยนตร์ภาคนี้ ซึ่งน้ำแข็งจะสื่อไปถึงฉากที่ผู้คนหลายๆคนในกอตแทมต้องถูกนำมาพิพากษาและลงโทษ โดยการให้เดินผ่านแม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งในฤดูหนาว เนื่องจากเบนยึดครองเมืองจนเวลาผ่านล่วงเลยไปถึงช่วงเวลานั้น อีกทั้งมันยังเป็นการสื่อไปถึงบรรยากาศเย็นเยือกที่เบนได้สร้างมันมาปกครองเมืองแห่งนี้ ต่างจากวายร้ายในภาคก่อนๆหน้าที่เน้นความรุนแรงและความฉูดฉาดในการบุกโจมตี
Harvey Dent.
I was his friend.
สัญลักษณ์โรบิน ในฉากการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลที่มีคนจำนวนมากเข้าไปชม เราจะสามารถสังเกตเห็นสัญลักษณ์ของโรบินที่เป็นรูปตัว R ปรากฏออกมาได้ ซึ่งในส่วนนี้ทีมงานจะไม่ได้เตรียมมาเอง แต่จะเป็นแฟนๆที่แอบเอาเข้ามาในสนาม เนื่องจากฉากนี้ทีมงานจะเปิดโอกาสให้แฟนๆภาพยนตร์ได้เข้ามาในสนามให้เต็มความจุ ซึ่งมันก็ดันไปลงตัวกับฉากตอนท้ายของภาพยนตร์ที่จอห์นเบลคเผยชื่อจริงๆของตัวเองออกมาว่าชื่อโรบิน
I like that name. Robin.
Thanks.
Why are we even worrying about the state?
การอ้างอิงถึงมิสเตอร์ฟรีซ แม้ว่าจะเป็นอีกวายร้ายที่ไม่ได้มีโอกาสมาปรากฏตัวแน่ๆ แต่มนุษย์น้ำแข็งอย่างมิสเตอร์ฟรีซก็จะถูกอ้างอิงถึงอ้อมๆ ผ่านบทสนทนาของลูเซียส ฟ็อกที่บอกว่าบรูซเวนเพิ่งตื่นจากการหลับไหลไปนาน อย่างกับนอนใน cryosleep ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแช่แข็งมนุษย์ให้นอนหลับยาวนานได้โดยไม่แก่ชรา แต่ความหมายโดยในของฟ็อกมันจะอ้างอิงไปถึงการที่บรูซหลบซ่อนตัวจากสังคมเป็นเวลานาน
What brings you out of cryo sleep, Mr. Wayne?
I see you haven't lost your sense of humor.
สแกร์โคร ดร.โจนาธาน เครน หรือสแกร์โครก็จะเป็นอีกหนึ่งวายร้ายที่กลับมาปรากฏตัวในภาพยนตร์ภาคนี้ด้วย ผ่านหน้าที่ผู้พิพากษาที่ตัดสินให้เหยื่อหลายๆคนในกอตแทมต้องพบกับชะตากรรมสุดหดหู่อย่างการประหารชีวิตหรือเนรเทศ และแม้ว่าโจนาธาน เครนจะไม่ได้กลับมาในฐานะสแกร์โครแบบใน2ภาคก่อนหน้า แต่ชุดของเขาก็จะมีรอยขาดรุงริง เพื่ออ้างอิงไปถึง costume ของวายร้ายหุ่นไล่กาตัวนี้แบบใน comic อีกทั้งเขายังเป็นวายร้ายแค่ไม่กี่คนที่ได้มีโอกาสปรากฏตัวออกมาครบทั้ง3ภาคด้วย
Death by exile.
Knightfall ฉากที่เบนยกแบทแมนมาหักกระดูกตรงส่วนหลัง จนทำให้บรูซนั้นเกือบจะพิการ และต้องรักษาตัวในคุกนรกนานแสนนาน ท่าที่เบนใช้ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึง comic Knightfall ที่แบทแมนเคยโดนท่านี้จนหลังหักมาแล้วรอบหนึ่ง หลังจากพ่ายแพ้ให้กับเบนแบบหมดรูปสุดๆ
Oh, your body!
วอกกี้ทอกกี้ วิทยุวอกกี้ทอกกี้ที่จิมกอร์ดอนและทีมใช้เพื่อตามสืบเบาะแสของกลุ่มเบนในช่วงเกือบท้ายๆเรื่อง จะมีโลโก้ที่คล้ายคลึงกับโลโก้คลาสสิกของ DC อย่าง DC Spin ปรากฏออกมา ซึ่งโลโก้นี้จะเป็นรูปโลโก้แบบคลาสสิกที่ทางค่ายใช้มาอย่างยาวนานในอดีต ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้รูปแบบปกติที่เราได้เห็นในปัจจุบัน ส่วนสูงของเบน ทอมฮาร์ดีนักแสดงที่มารับบทเป็นเบนนั้น จริงๆแล้วเขาจะสูงแค่5 ฟุต 9 นิ้ว นั่นจึงทำให้ทอมต้องสวมรองเท้าเพิ่มความสูงขึ้นมาประมาณ 2-3 นิ้ว เพื่อที่จะได้สูงพอๆกับคริสเตนเบลที่รับบทเป็นแบทแมน นี่จึงเป็นความต่างใน comic อีกอย่าง ที่จริงๆแล้วเบนจะต้องตัวใหญ่กว่าแบทแมนมากๆ และจะสูงกว่าแบทแมนแบบเกือบเท่าตัว การด้นสดของทอมฮาร์ดี ประโยค That's a lovely lovely voice ที่เบนพูดออกมาเพื่อชมเสียงร้องของเด็กชายที่ขับร้องเพลงในสนามกีฬา ในส่วนนี้มันจะไม่ได้มีในบทแต่อย่างใด และจะเป็นประโยคที่ทอมฮาร์ดี้คิดและด้นสดขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็สร้างความน่าขนลุกให้กับตัวละครนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว
That's a lovely, lovely voice.
So that what that feel like ประโยค So that what that feel like หรือคนอื่นเขารู้สึกกันแบบนี้สินะ ที่แบทแมนเอ่ยออกมาหลังจากที่แคทวูแมนหายตัวไปต่อหน้าต่อตาของเขาทั้งที่เขาเพิ่งจะหันไปทางอื่นเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น นอกจากมันจะเป็นมุกตลกที่ work สุดๆแล้ว มันจะยังเป็นการอ้างอิงไปถึงเหตุการณ์เดียวกันแบบใน comic Kingdom Come ที่แบทแมนถูกทำแบบนี้ใส่ เพียงแต่ใน comic นั้นจะเป็นซูเปอร์แมนที่ทำแทนที่จะเป็นแคทวูแมน
So that's what that feels like.
การหายไปของโจ๊กเกอร์ ชื่อของโจ๊กเกอร์รวมไปถึงวีรกรรมของเขาจะไม่ถูกพูดถึงออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวในภาพยนตร์ภาคนี้ ทั้งที่ในตอนแรกโจ๊กเกอร์จะเป็นคนที่มีบทบาทในเรื่องราวนี้ด้วย โดยการทำแบบนี้ก็เพื่อเป็นการเคารพต่อการเสียชีวิตของนักแสดงอย่างฮีธ เลเจอร์นั่นเอง ตัวละครนี้จึงไม่ถูกเอ่ยถึงแม้แต่ทางอ้อม แม้ว่าจริงๆแล้วโจ๊กเกอร์จะยังมีชีวิตอยู่ในกอตแทมแต่เขาจะถูกจับกุมตัวอยู่ เหตุผลที่เลือกเบนเป็นตัวร้ายคริสโตเฟอร์โนแลนได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าที่เขาเลือกเบนมาเป็นวายร้ายหลักในภาพยนตร์ภาคนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะทดสอบแบทแมนทั้งร่างกายและจิตใจนั่นเอง เนื่องจากในภาพยนตร์ภาคแรกสแกร์โครดูเหมือนว่าจะโจมตีแบทแมนได้ทางจิตใจเท่านั้น ส่วนภาคที่ 2 แม้ว่าโจ๊กเกอร์จะเป็นวายร้ายที่เก่งกาจในด้านของการปั่นประสาทแบทแมนแต่ฝีมือการต่อสู้แบบ1ต่อ1โดยไม่ใช้กลโกงหรือลูกตุกติกเขาก็ยังเป็นรองแบทแมนอยู่มาก นั่นจึงทำให้เบนเป็นวายร้ายที่ครบเครื่องทั้งพละกำลังและความว่องไวในการต่อสู้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ฉลาดในระดับที่เพียงพอจะทำให้แบทแมนเดาทางและแผนการของเขาไม่ถูกด้วย ชื่อของแคทวูแมน คำว่าแคทวูแมนนั้นจะไม่ถูกเอ่ยออกมาในภาพยนตร์เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งชื่อที่ตำรวจใช้เรียกเธอก็จะเป็นแค่คำว่า The Cat เพราะมันน่าจะเหมาะมากกว่า แม้ว่าจริงๆแล้วทางภาพยนตร์ก็ไม่ได้เลี่ยงที่จะใช้ชื่อแคทวูแมนด้วยซ้ำ เนื่องจากสินค้าทุกอย่างที่วางจำหน่ายก็จะใช้ทั้งชื่อเซลีนาไคลและแคทวูแมนรวมไปถึงสคริปต์ภาพยนตร์ที่นักแสดงอ่านก็ยังระบุไว้แบบตรงๆอีกว่าเซลีนาไคลคือแคทวูแมน เดชิบาซาร่าทีมเพลงของเบนในเรื่องจะมีชื่อว่าเดชิบาซาร่าซึ่งเป็นภาษาโมร็อกโกที่แปลเป็นภาษาอังกฤษจะได้เป็นคำว่า Rise หรือลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และมันก็จะไปตรงกับชื่อภาคพอดี โดยเราจะได้ยินเสียงนี้ในภาพยนตร์ตอนที่ทาเลียพยายามหนีออกมาจากหลุมนรกไปจนถึงตอนที่บรูซพยายามจะปีนออกมาด้วย ชุดของเบน ตัวละครของเบนนั้นจะได้รับการออกแบบชุดโดยนักออกแบบเครื่องแต่งกายชื่อดังอย่างลินดี้แฮมมิงที่ใช้เวลานานถึง 2 ปีออกแบบชุดนี้ โดยเธอจะระบุเอาไว้ว่าแจ็คเก็ตจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากของกองทัพสวีเดน และเสื้อโค้ทที่เอาไว้คลุมจะมาจากชุดที่นิยมใช้ในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศส เบนจึงเปรียบเสมือนคนที่ปรากฏตัวออกมาปฏิวัติสังคม และเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตามอุดมการณ์ของตัวเอง เพนกวิน ในช่วงหนึ่งขณะที่ภาพยนตร์กำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง มันจะมีข่าวลือออกมาว่าในภาพยนตร์ภาคนี้อาจจะมีวายร้ายอย่างเพนกวินปรากฏออกมาด้วย แบบที่แบทแมนฉบับของทิมเบอร์ตันเคยใช้มาแล้ว แถมนักแสดงที่มารับบทก็จะยังเป็นคนที่หลายๆคนอยากจะเห็น ว่าบทและเมคอัพมันจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ทันที เพราะคนคนนั้นก็คือฟิลิปซีมัวร์ฮอฟแมนแต่แผนการนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไป เพราะทางทีมงานยังคิดว่ามันคงยากที่จะดัดแปลงเพนกวินออกมาให้เหมาะสมกับภาพยนตร์เวอร์ชันของโนแลน เสียงเท้า ในตอนที่แบทแมนเผชิญหน้ากับเบนในท่อระบายน้ำใต้ดิน เสียงฝีเท้าของเบนจะดังมากๆ เมื่อเขาเดินบนตะแกรงเหล็ก แต่ของแบทแมนนั้นแทบจะไม่มีเสียงสักแอะเดียวเล็ดรอดออกมาเลย ซึ่งทีมงานนั้นก็ตั้งใจที่จะทำแบบนี้ เพื่อสื่อว่าเบนดุดันหนักแน่น และจะพุ่งมาโจมตีเหมือนสัตว์ ส่วนแบทแมนนั้นจะเป็นนักสู้ที่เน้นการโจมตีแบบเงียบแต่ได้ผลดี แลมโบกินี ในภาพยนตร์ภาคนี้ รถยี่ห้อหรูอย่างแลมโบกินีจะกลับมาปรากฏอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่ได้มีความหมายของชื่อรุ่นที่แปลว่าค้างคาว แบบที่ใช้ในภาคที่แล้วก็ตาม โดยรถรุ่นที่ปรากฏออกมาก็คือ Lamborghini Aventador LP 7004 ที่เซลีน่าคลายขโมยบรูซไปขับหลังจากงานราตรี The Bat เนธานโครลีซึ่งเป็นคนออกแบบยานรบสุดล้ำอย่าง The Bat ได้กล่าวออกมาว่าเขาได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเครื่องบินทหาร ทั้ง Harrier Jump Jet Bell Boeing V-22 Osprey และ Boeing AH-64 Apache ซึ่งการออกแบบนั้นจะต้องทำให้รายละเอียดของยานเข้ากับ Tumbler และ The Bat Pod ที่มีบทบาทสำคัญมากๆใน2ภาคก่อนหน้าด้วย เจสัน ทอด ประมาณช่วง 45 นาทีของภาพยนตร์ในฉากขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่า เบนจะสวมหมวกกันน็อกสีแดง พร้อมกระบังหน้าสีดำ และสวมแจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์สีน้ำตาล ซึ่งนี่คือเครื่องแต่งกายดั้งเดิมที่เจสัน ทอดหรือตัวละครเรดฮูดมักจะสวมใส่อยู่ตลอด โดยใน comic นั้น เจสันก็คืออดีตโรบินที่ถูกโจ๊กเกอร์ทรมานจนปางตายนั่นเอง อายุที่เพิ่มขึ้น เพื่อทำให้บรูซเวนดูแก่ชราขึ้นเล็กน้อย ทางคริสเตนเบลก็ได้ลงทุนย้อมผมตัวเองส่วนหนึ่งให้ดูเป็นสีขาว เพื่อที่บรูซจะได้ดูแก่จริงๆ ทั้งๆที่ทีมงานไม่ได้ขอให้เขาทำมันเลยด้วยซ้ำ การประทะในตอนกลางวัน นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวในไตรภาค และแทบจะเป็นเรื่องเดียวในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์เดี่ยวแบทแมนณขนาดนั้น ที่มีฉากต่อสู้ Final Battle เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน ซึ่งทุกอย่างนั้นสว่างจ้าไปหมดต่างจากภาคก่อนๆหรือในหลายๆฉบับก่อนหน้า ที่การต่อสู้ในฉาก Final มักจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนทุกครั้งเสมอ
I came back to stop you.
ชัยชนะ ในช่วงเกือบท้ายเรื่องที่แบทแมนเดินทางกลับมากู้วิกฤตในกอตแทมได้อีกครั้ง เขาจะขอให้กอร์ดอนช่วยจุดไฟที่จะเป็นชนวนให้สัญลักษณ์ไฟค้างคาวของแบทแมนปรากฏขึ้นมาบนสะพาน ซึ่งนอกจากสัญลักษณ์นี้จะช่วยจุดประกายความหวังให้กับชาวกอตแทมที่ถูกกดขี่มานานหลายเดือน ได้มีกำลังใจกลับมาสู้อีกครั้ง สัญลักษณ์นี้ก็ยังเป็นการอ้างอิงไปถึงใบปิดภาพยนตร์ภาคก่อนอย่าง The Dark Knight อีกด้วย ซึ่งในโปสเตอร์นั้นเราจะเห็นแบทแมนยืนอยู่หน้าตึกที่สัญลักษณ์ค้างคาวจะเกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของไฟ แต่ในภาพยนตร์ภาคนั้น ฉากนี้จะไม่ปรากฏออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นเลยทำให้ในภาคต่อมาที่ฉากนี้เกิดขึ้นมาจริงๆ ก็ถือเป็นการตอกย้ำชัยชนะของแบทแมนได้แบบสมบูรณ์สุดๆ หลังจากภาคที่แล้วแบทแมนแทบจะถูกโจ๊กเกอร์ปั่นหัวจนเละและจบเรื่องราวด้วยความพ่ายแพ้ที่เขาต้องหลบหนีไปกบดานนานหลายปี โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ The Dark Knight Rises ที่กลายมาเป็นภาคปิดตำนานที่ยิ่งใหญ่ สมการรอคอยของผู้ชม ทั้งเรื่องของเนื้อหาที่เข้มข้นกดดัน ไปจนถึงการวางบทสรุปที่ดีและลงตัวมากๆ นี่จึงถือว่าเป็นไตรภาคที่สมบูรณ์แบบเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The Dark Knight Rises ในปี 2012 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ